Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เดอะบรีส คอนโดมิเนียม โครงการตั้งอยู่ใจกลางเมืองนนทบุรี สะดวกต่อการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีชมพู คอนโดมิเนียมระดับ Luxury สไตล์รีสอร์ทพร้อมรับชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ขนาดพื้นที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เดอะบรีส คอนโดมิเนียม โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัล รัตนาธิเบศร์ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนรัตนาธิเบศร์ประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร จากนั้นกลับรถ ขับตรงไปอีก เก้าร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรัตนาธิเบศร์ สาม จากนั้นขับตรงไปอีก หกร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเรวดี ขับตรงไปอีก สี่ร้อย เมตร แล้วจึงเลี้ยวขวาเข้าซอยเรวดี สามสิบสอง ขับตรงไปอีก หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.